สวัสดีนะครับ สวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับ ห่างไปนานเลยนะครับ ไม่ได้ทำลงเลยนะครับ ก็ว่าเป็นเดือนเลยครับ ก็ไปเจอ วิกฤตโควิดนะครับ อันนี้เจอกับตัวเลยนะครับ แต่ก็โชคดีที่ ก็ไม่ได้ติดนะครับ ในเรื่องโควิดเดี๋ยวค่อยมา เล่าให้ฟังกัน ทีหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำโช้คนะครับ มาเปลี่ยนโช้ค หน้านะครับ X-Cab นะครับ หลายคนก็เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ บางคนก็เปลี่ยนแค่โช้คนะครับ แล้วก็สปริง พวกสปริง พวกเบ้า ก็เอาของเดิมนะครับ ยังไม่เสียนะครับ อันนี้เป็นโช้ค เก่าญี่ปุ่นนะครับ โช้คเชียงกงนะฮะ ก็ มาทั้งชุดนะครับ มาทั้งสปริง มาทั้งเบ้า มาทั้งโช้คนะครับ อันนี้ก็จะ ลดค่าใช้จ่าย ลงไปหน่อยนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะครับ เพราะว่า โช้คใหม่เบ้าใหม่ ก็หลายตังค์นะครับ ก็ใครมีทุนก็ เอาของใหม่ดีกว่านะครับ สังเกตนะครับ โช้คเก่าก็ เบ้าก็เป็นประมาณนี้นะ สองข้างนะครับ ของผมไม่ได้เสียนะครับ โช้คผมก็ยังทำงานปกตินะครับ แต่ว่า ผมเอามาเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่า เห็นว่ายาง ต่างๆนะครับ ข้างในพวกยางรองสปริงนะครับ มันเริ่ม บิดเบี้ยวนะครับ สองข้างนะครับ มีใครเคยสังเกตหรือเปล่านะครับว่า เบ้าโช้คนะครับ ของ S-Cab เนี่ย มันจะเป็นลูกเบี้ยวนะครับ ลูกเบี้ยวนะครับ สี่ด้านเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะหมุนสลับลูกเบี้ยวนะครับ เพื่อปรับองศานะครับ แคมเบอร์ การแบะของล้อนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะเอาเบ้ามาให้ดูนะครับ สองข้างก็จะไม่เหมือนกันนะครับ การวางตำแหน่งหมุน หมุนไปหมุนมานะครับ สังเกตว่าผมจะมาร์กเอาไว้นะครับว่า แคมเบอร์ข้างนี้ มันจะเอียงไปทางนี้นะครับ caster นะครับ caster ก็คือเหมือน ลองคิดถึงภาพ ไอ้ตะเกียบ จักรยานนะครับ ด้านหน้านะฮะ มันจะเอียงไปทางด้านหน้านะครับเพื่อรับแรงนะครับ รับแรงที่มาจากการกระทำของข้างหน้านะครับกระทำของล้อนะครับ มันก็จะไม่ตรงนะครับ ไม่ตรงเดะนะครับ สังเกตได้นะครับ มันจะมุ้มเข้าไปข้างในนะครับ ถ้าหัวเข้าไปข้างในนะครับปลายมันต้องยื่นข้างนอกนะครับ ปลายนะครับ ปลายที่รับกับคอม้ามันก็ต้องยื่นออกไปข้างนอกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งบางคันนะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับในการ ใส่โช้คนะครับขึ้นอยู่กับการตั้งศูนย์นะครับ ทีนี้ปัญหาของการตั้งศูนย์นี่ผมเจอมาบ่อยมาก ยิ่งตั้งศูนย์300จับ4ล้อก็จริงนะครับแต่ ก็ไม่ได้ดู camber หรือ caster ให้มัน ละเอียดนะครับ ก็มีนะครับ ส่วน บางร้านก็ทำให้นะครับบางร้านก็ ดู caster ให้นะครับ แก้ camber ให้อะไรอย่างนี้นะฮะ บางร้านก็ จับล้อแล้วก็ ว่ากันให้ตรงอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือ ผลมันจะออกตอน มันตกหลุมนะครับ หรือว่าถนนไม่เรียบเป็นคลื่นอะไรอย่างนี้นะฮะ เวลามันยุบปุ๊บเนี่ยมันจะแบะไม่เท่ากันนะครับ ก็คือรับแรง ดิ้นไปดิ้นมาก็มีนะครับ พูดแล้วก็เหนื่อย ก็เพิ่งผ่านวิกฤตมานะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่า ไอ้เบ้าเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถอดยังไง เวลาถอดโช้คเปลี่ยนโช้คเนี่ย ถ้ามาทั้งชุดอย่างเงี้ยง่ายนะครับ ในการถอดเปลี่ยนง่ายนะครับดู mark อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้ามาแค่โช้คใหม่ๆนะครับ โช้คอย่างเดียวนะครับ ต้องถอดสปริง ก็จะมีอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เบ้ากันนะครับเบ้าหัวโช้คนะครับ เบ้าหัวโช้ค X-Cab นะครับก็จะเป็นลูกเบี้ยวนะครับ สังเกตได้ว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก็จะไม่เท่ากันนะครับ โฟกัสว่า ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก็จะไม่เท่ากันนะครับ ก็คือสี่มุมเนี่ยมันจะเป็นลูกเบี้ยวเพื่อให้ขยับได้นะครับ ให้หมุนหานะครับหมุนหาองศาที่เหมาะสมนะครับ ทีนี้องศาไหนล่ะที่มันเหมาะสม พูดตรงๆเลยว่า ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมอาศัย เปลี่ยนตอนเปลี่ยนผมก็จะยึดของเดิมเป็นหลักก่อนนะครับแต่ถ้าของเดิมไม่รู้มันถูกหรือมันผิดนะครับ ก็ ผมจะใช้ เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับก็ใช้เป็นระดับน้ำนะครับวัด แต่ต้องไปหาที่ที่มันเรียบๆนะครับ วัดที่ล้อเลยนะครับแต่ว่าต้องทำเป็น เครื่องมือเฉพาะขึ้นมานะครับเพื่อให้มัน ระนาบกับแม็กพอดีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเรื่องนั้น มาดูเรื่องเปลี่ยนก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ จะทำทั้งเรื่องเปลี่ยนแล้วก็เรื่อง เช็ค camber ไปเลยนะครับ ว่าเช็คยังไงก็จะยาวหน่อยนะครับ สงสัยว่าเบ้าเนี่ยมัน ยังไงมันถึงจะ ควรต้องเปลี่ยนนะครับ เบ้ามันจะหมุนได้นะครับมันจะมีเบ้ากับลูกปืนนะครับลูกปืนก็จะเป็นลูกปืนกรอบพลาสติกนะครับลองดูว่า สีเทาๆนะครับข้างในนะครับ นี่ครับ มันจะบวกกับเบ้า2ชิ้นนะครับ ราคาก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเบ้าค่อนข้างใหม่นะครับ หมุนก็จะ หนืดหนืดมือนะครับฝืดๆออกค่อนข้าง เหนียวเลยนะครับ แต่ถ้าเบ้าเสียก็ขุกขักขุกขักนะครับแตก อ่ะซื้อโช้ค เชียงกงก็ดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ดูเลยนะนี่ผมสั่งมายังไงอย่างนั้นเลยผมก็ไม่เห็นของด้วย ก็สั่งมาก็ เขาก็ส่งให้นะครับ ในราคาคู่ละ 4,000 บาทนะครับ คู่ละ 4,000 นะครับ ก็ดูที่ยางนะครับเช็คดูที่ยางพวกยางรองสปริงนะครับ ว่ามันแตกมันดิ้นออกหรือเปล่านะครับบนล่างนะครับ อันนี้ก็สภาพ ยังดีนะครับ สภาพดีอยู่นะครับ ก็ไม่มีน้ำมันอะไรเยิ้มนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ถอดสปริงออกมาเช็คโช้คได้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าผมจะถอด ออกหรือเปล่านะครับเผื่อจะให้ พี่ๆน้าๆได้ดูนะครับว่า ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ มาดูเรื่องเปลี่ยนโช้คก่อนดีกว่านะครับ กรณีได้โช้คใหม่นะครับแต่ว่าเอาสปริงเดิมนะครับเอาเบ้าเดิมหรือเบ้าใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็ต้องถอดสปริงนะครับถ้าเป็นการเปลี่ยนโช้คนะครับเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นโช้คเชียงกงก็ ดู mark แล้วก็จับใส่ได้เลยนะครับ มาดูถอดสปริงนะครับมันก็ต้องใช้ ตัวรั้งสปริงนะครับ ตัวรั้งสปริงไอ้2ตัวนี้นะฮะ ก็ซื้อ Lazada ก็ได้นะครับ Lazada ก็มีนะครับ ที่ไหนก็มีนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ลองไปเลือกๆกันดูนะครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่าใช้แรงพอสมควรนะครับพอมันจะ ใช้แรงขันนะครับ อ่ะเดี๋ยวขันให้ดูนะครับ สังเกตนะครับ พอล้างเข้ามานิดหน่อยนะครับนี่ขันไปนิดเดียวเอง นะครับ ก็ไอ้เบ้านี่ก็จะเริ่มคลายตัวนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองเอาน็อตออกกันนะครับ ถ้าให้มั่นใจก็ขันเข้าไปอีกนะครับ แต่ผมเอาแค่นี้นะครับ อ่ะเรามาดูบล็อกถอดนะครับ ใช้เบอร์ 21 นะครับ อันนี้เอา ลองดูก่อนนะครับ มันจะออกไหมก็คือปัญหาของ การเปลี่ยนโช้คก็คือเอาน็อตหัวโช้คไม่ออกนะครับ ก็เป็นมากันทุกคันนะครับ ก็ถ้าเป็นวิธีผมก็จะเริ่มจาก ล้างสปริงแล้วก็ ผมจะ ใส่บล็อกแล้วก็ใช้ค้อนตีนะครับ ตีแบบ ใช้น้ำหนักหน่อยนะครับ ไม่ใช่ตีเย็กๆๆนะครับ ตีปึ้งหนึ่งเลยนะครับ เพื่อให้น็อตมันขยับนะครับ แต่ก็ถ้าตีปุ๊บเนี่ยเบ้ามันจะหมุนตามนะครับ ผมก็จะใช้ เหล็กอะไรก็ได้นะครับ สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปดักนะครับ ไม่ให้เบ้ามันหมุนนะครับ นี่ครับมันก็จะดักเอาไว้อย่างเงี้ย สอดเข้าไปในน็อต เบ้านี่นะครับน็อต4ตัวเนี่ย หามุมนะครับ สอดเข้าไปวางกับพื้นนะครับ นี่แล้วผมก็จะใส่บล็อกไว้ นี่ครับ ก็จะเอียงมุมประมาณนี้นะครับ มีเหล็ก คล้องเอาไว้นะครับ ไม่ให้มันหมุนตามนะครับ ไม่ให้หมุนตามนะครับ แล้วก็ มีบล็อก ใส่องศาก็อยู่ นี่ครับ20 องศาก็ได้ครับ ลองดูนะครับ แล้วผมจะใช้ค้อนตีนะครับ ปึ้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นการถอดที่ ไม่ใช่ว่ามันจะถูกนะครับ <coughs> ถ้าถูกก็ใช้ปืนลมยิงนะครับ หรือไม่ก็ต้องเอา หัวบล็อก L นะครับ มาสวมข้างบนก็ต้องเป็นแหวนนะครับ มีแหวน ประแจแหวนนะครับ เบอร์ 21 นะครับ เป็นแหวนยกนะครับของผมไม่มีนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้แล้วกัน ตีออกนะครับ ก็วางให้มั่นคงก่อนนะครับ หมุนเบ้าเข้าหาเหล็กวางครับ จับไว้นะครับ ลองดูนะครับอ้าวออกแล้วนะครับ นี่ฮะ ลองใส่บล็อกเข้าไปตีครั้งเดียวเองนะครับ นี่ฮะ จับนี่ไว้นะครับนี่ลองขยับดูนะครับขยับแล้วนะครับแสดงว่ามันออกแล้วนะ ก็ค่อยๆคลายออกมานะครับ สังเกตนะครับว่าหัว แกนโช้คก็จะมีรูบล็อก L อยู่นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ใช้แหวนยกนะครับแหวนธรรมดาใส่ไม่ได้ครับต้องเป็นแหวนยก เบอร์21นะครับ ใส่เข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ ใช้บล็อก L ดักแกนโช้คไว้นะครับแต่ส่วนมากก็ไม่ออกฮะ เพราะว่า มันจะแน่นนะครับด้วยตัวมันเองนะครับ แล้วใช้ปืนลม ทางอู่นะครับออกแน่นอนนะครับ แต่กรณีที่จะทำเองก็ ลองอย่างนี้ดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ออกก็ เข้าอู่ครับ สองอย่างนะครับ อันนี้ออกละ ใช้วางกับพื้นนะครับอย่าไปจับแบบผม เดี๋ยวกรณีมันเด้งนะครับจะได้ ไม่เข้าตัวเองนะครับ แต่ถ้าล้างสปริงแล้วไม่เด้งนะครับ ก็ค่อยเอาออกนะครับ ตอนเอาออกก็ค่อยๆดูนะครับ ว่ามันคลายจริงไหมนะครับไม่ใช่ยังรั้งอยู่นะครับ ถ้ารั้งอยู่ต้องดึงสปริงให้เข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะครับ นี่ครับ มันมีน็อตตัวหนึ่งนะครับ เบอร์21นะครับมีแหวนนะครับ จดจำไว้ด้วยนะครับมันมีอะไรมั่งนะครับ ระหว่างเบ้า กับตัวรับโชคนะครับมันแยกออกจากกันนะ ปึ๊บ นะ เบ้า ลูกปืนนะครับ เขาเรียกลูกปืนหัวโชคนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เห็นลูกปืนฮะคงจะอยู่ข้างใน หรือไม่ก็คงไม่มีครับเป็นยาง แต่หน้าที่มันคือหมุนได้นะครับ ถ้าตัวนี้แตกก็ดังเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้มันแพงอะไรนะครับ <laughs> มีแค่นี้นะครับเบ้า แล้วก็ยางนะครับ ยางตัวนี้นะครับที่ชอบปิ้นกันนะครับชอบแตกกันนะ ถอดได้แล้วนะครับ สปริงนี่ก็ยกมาได้เลยนะครับ สปริงนะครับ ให้ยกออกมาวางไว้ก่อนนะครับ มาดูโชคกันนะครับ โชคก็จะมียางรองนะครับยางกันฝุ่นนะครับ ถอดยางกันฝุ่นออกมานะครับ ยางกันกระแทกนะครับ นี่ก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่แค่นี้นะครับ ทีนี้เราก็เช็คโชคได้แล้วนะครับ หรือกรณีเปลี่ยนของใหม่ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนใส่กันนะครับ อันนี้ผมเช็คโชคให้ดูก่อนนะ นะครับ ดันขึ้นยังใช้ได้อยู่นะครับ ดึงขึ้นยัง หน่วงมากนะครับ หน่วงนะครับ ก็ยังไม่คกแคกคกแคกนะครับ อันนี้ใช้ได้ดีเลยนะครับ ดันลงใช้แรง นิดหน่อยนะครับ เอาขึ้นก็ใช้แรงเยอะนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามาตรฐานมันคืออะไรนะครับแต่ผมถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูตอนใส่กันนะครับอันนี้คือกรณีที่จะเปลี่ยนโชคใหม่นะครับ ถอดให้ดูนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกัน ถอดโชคแล้วก็เปลี่ยนโชค ต่อครับ เดี๋ยวมาดูตอนใส่บ้างนะครับ ตอนใส่นะครับถ้าเราจะเปลี่ยน อุปกรณ์ข้างในนะครับพวกยางนะครับ เป็นของใหม่หรือของเก่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะมีล็อกอยู่นะครับยางนะครับ ยางรองสปริงเนี่ยนะ ครับรูปร่างมันก็จะมี ใส่เข้าล็อก กับตัวรับสปริงนะครับ กับเบ้ารับสปริงนะครับ มันก็จะมีเว้ามีนูนนะครับ นี่ฮะมันก็เอียงเข้าล็อกธรรมดานะครับ อย่าให้หลุดล็อกของมันนะครับ ถ้ารูปแบบสปริงที่ใส่เข้าไปมันไม่ตรงกันเนี่ยเบ้าบนกับเบ้าล่างไม่ตรงกันเนี่ย เดี๋ยว รถมันจะเอียงนะครับ เวลาขับนะครับมันไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะฮะ นะครับใส่ยางล่างแล้วนะครับ ให้ตรงกับเบ้านะครับ ก็ยืดขึ้นมาให้สุดนะครับ ยืดสุดแล้วก็ มุมกล้องเลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปตามลำดับเลยนะครับยางกันกระแทกนะครับ ฟรีไว้เฉยๆนะครับ ยางกันฝุ่นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ มันจะค่อยหดลงนะครับก็ยืดเอาไว้นะครับ สปริงนะครับ ใส่เข้าไปให้ตรงเบ้านะครับ มันจะมีเบ้ารับยางเบ้ารับนะให้ตรงรอยนะครับ เนี่ยครับ ดูที่ปลายสปริงนะครับ ปลายสปริงนะครับเอาเข้าไปตรงเบ้าที่มันเว้ารับนะครับ สปริงก็เสร็จแล้วนะครับ นะครับก็จัดสปริงนะครับแล้วเรามาใส่เบ้า บนนะครับ เบ้าบนก็เหมือนกันนะครับ เบ้าบนก็จะมีลูกศรอยู่นะครับว่าเอานะครับ นี่นะฮะไม่รู้เห็นป่ะนะ เห็นนะครับ มีลูกศรเอานี่นะฮะ ใส่เข้าไปก่อนแล้วค่อยหมุนหามันนะครับ ตอนใส่ก็ต้องจัด หัวโชคมันหน่อยนะครับ จะลำบากนิดนึงนะครับเดี๋ยวทำไปด้วยอธิบายไปด้วย เดี๋ยวให้เห็นแล้วผมทำให้ดูแล้วกันนะครับ โชคมันจะคอยหดลงไปนะครับ นะครับ เอานะครับสังเกตว่าตัวเอานี่นะฮะ มันจะอยู่ตรงกับคอม้านะครับคอม้าคืออะไรคอม้าคือตัวนี้นะ ตัวรับคอม้านะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับ เล็งนะครับให้ตรงนะครับ ให้ตรงกึ่งกลางคอม้าเลยนะครับกึ่งกลางตัวรับคอม้านะครับ นี่นะฮะเอานะฮะ เอาให้อยู่กับตรงกับคอม้านะครับ ถ้าใครใช้เบ้าเก่าก็ดูรอยเดิมได้เลยนะครับ ถ้าใครเล็งคอม้าไม่เห็นนะครับดูตรงรูนี้ก็ได้นะครับรูเบ้าล่างนะครับ มันจะมีรู mark อยู่นะครับ เป็นรูนะครับ เล็งนะครับ เอาด้านบนนะครับ เอาตัวนี้นะครับ ให้ตรงกับรูนี้นะครับเห็นไหมฮะ นะครับเราจัด เบ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดเบ้าเรียบร้อยแล้วก็มาใส่ ตัวนี้นะครับ ลูกปืนหัวโชคนะครับ ก็หมั่นดึงแกนโชคขึ้นมาด้วยนะครับให้มันพ้นนะครับ แล้วก็เบ้าหัวโชคนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ใส่แหวนนะครับ สังเกตว่ามี หัวพอขันได้นะครับ พอใส่น็อตได้นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ ไม่ต้องอัดแน่นนะครับ หมุนเข้าไปล็อกไว้ก่อนนะครับ ให้มันอยู่ทรงก่อนนะครับ จับแกนโชคเอาไว้นะครับ เอาให้พออยู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยอัดแน่นอีกที เอาละแค่นี้มันก็ไม่ดิ้นออกแล้วนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาอัดแน่นกันนะครับ ก่อนอัดแน่นก็เช็คนะครับ ว่าสปริงอยู่ในเบ้าที่ตรงจุดหรือเปล่านะครับ ข้างล่างนะครับตรงแง่ของมันนะครับ ข้างบนนะครับสังเกตเอานะครับ เอาโอ้ย เอาตัวนี้นะครับตรงกับรูนะครับขอย้ำเลยนะครับตรงนี้นะครับ ผิดไม่ได้เลยนะครับ ผิดแล้วเป๋นะครับ เวลาตกหลุมแล้วเป๋นะฮะ อัดแน่นกันนะครับ อัดแน่นก็เหมือนเดิมนะครับใช้เหล็ก ยาวๆนะครับ ล็อกเบ้าโชคไว้นะครับ กลับด้านกันนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ ขันเข้าไปนะครับ พอตึงมือแล้วนะครับผมจะใช้ วิธีการตี ครั้งสองครั้งก็พอนะครับตีเหมือนตอนตีออกนะฮะ เพื่อย้ำมันนิดหน่อยนะครับ จัดมุมให้ดีนะครับ เอาเหล็ก ล้างเอาไว้นะครับไม่ให้หมุนตามนะครับ ตีครับ อ่ะแค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับตีย้ำมันนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่จับให้มันมั่นคงที่เราจะล็อกมันนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับอยู่แน่นอนนะครับ เช็คที่เบ้านะครับมองหมุนที่เบ้าดูนะครับ ว่ามันติดขัดอะไรไหมนะครับ มันจะฝืดนะครับ ไม่ใช่ว่าหมุน ฟรีได้นะครับมันจะต้องฝืดนะครับ แล้วก็คลายที่หลังสปริงออกนะครับ ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตรวจเช็คอีกทีนะครับว่ามันอยู่ในเบ้าหรือเปล่านะครับ ปลายสปริงข้างล่างนะครับอยู่ในเบ้าไหมนะครับ เบ้าบนนะครับ เบ้าบนไม่มีล็อกนะครับ เบ้าบนไม่มีล็อกก็ต้องวางให้ตรงนะครับ วางให้ตรงกับรูที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เอานะครับ เอารูนะครับ อ่ะแน่นแล้วนะครับ นี่ฮะมันจะฝืด นิดๆนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เปลี่ยนโชคนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูตอนใส่ทีนะครับว่าตรงกับ mark ยังไงนะครับแล้วถ้าไม่ตรงมันจะเป็นยังไงนะครับ